สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับอ่ามื้อนี้ผมก็มาถ่ายคลิปตัวอย่างนะครับอ่าที่ การปลูกมันเฮ็ดจังไดให้มันใหญ่เร็วนะครับให้มันใหญ่เร็วนะครับในระยะเวลานะครับหนึ่ง หนึ่งเดือนครึ่งนะครับหนึ่งเดือนครึ่งหรือหนึ่งเดือน อ่าประมาณเดือน หนึ่งก็อีกสอง สามสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์นะครับเฮ็ดให้มันใหญ่ไวนะครับมันจะคุ้มหญ้านะครับได้เร็วนะครับคุ้มร่องเฮานะครับอ่าปกคุ้มร่องนะครับบ่ให้หญ้าเกิดนะครับนี่ครับคือตัวอย่างที่ผมถ่ายไปแล้วนี่ครับพี่น้องที่ผมถ่ายไปแล้ววังอ่าเดือนก่อนเนี่ยนะครับอ่าบ่แม่นเดือนก่อนดอกนะครับวัง วังได้สามสัปดาห์นะครับ ที่ผมถ่ายไปแล้วให้เบิ่งนะครับที่ว่าสายพันธุ์ อ่า มันอีเหลียง นี่แหละครับพี่น้องมาเบิ่งรอบนี้นะครับ ซองบ่สอดนะครับพี่น้องเห็นบ่น้ำร่องนี่นะครับเริ่มแล้วครับนี่ นะครับ จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าแต่ว่าหม่องใดที่ซองสอดก็สิมีแน่นิดหน่อยนะครับพี่น้องนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับตัวนี้ ใส่สูตรที่ผมบอกนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับผสมใส่น้ำมาฉีดย่างฉีดนะครับถ้ากำลังขึ้นเป็นลักษณะนี้นะครับบ่เหลือครับรอดอ่าบ่รอดครับบ่รอดนี่นะครับนี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นฝอยๆกำลังเกิดนะครับเราสามารถผสม น้ำใส่ยูเรียนะครับยางเลาะฉีดได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยมันขึ้นคุ้มร่องได้แล้วนะครับเห็นบ่พี่น้องยางบ่สอดเลยนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่ปลูกไปแล้วนะครับพันธุ์อีเหลียงนี่คือมันใหญ่เร็วมันจะปกคุ้มได้เร็ว นะครับ แต่ผู้ใดได้เบิ่งคลิป ที่ผมที่ผ่านมานะครับที่ผมลงไปนะครับ ต้นน้อยๆที่ใส่ ปุ๋ยเกต ยี่ห้าห้าห้านะครับฉีด นะครับฉีดเร่งลำต้นนะครับเร่งต้นเร่งใบเพิ่นให้เพิ่นใหญ่ไวนะครับ ช่วงก่อนๆที่ผมมาลงไว้วังสองอาทิตย์ก่อนนะครับหันกลับขึ้นไปฟังอ่าไปเบิ่งนะครับไปรี่เบิ่งนะครับว่า อ่าประมาณเพียงหัวเข่านะครับที่เพิ่นขึ้นมานะครับ มารอบนี้นะครับ ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ เรียบร้อยครับยางบูบ่แตกเลยนะครับตัวนี้นะครับยางบูไปบ่ได้นะครับ นะครับขึ้นปกคุ้มร่องไปเรียบร้อยเบิดนะครับตัวนี้ปลูกซ่าก็มูนะครับ ประมาณปลูกช่วงวันที่ อ่าช่วงสิงหาสิบสิงหาเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับช่วงต้นต้นเดือนสิงหา นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณปลายเดือนนะครับปลาย ก็ยังบ่ทันถึงปลายเดือนแห้งนะครับมื้อนี้ก็มา วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามสิงหานะครับเอ้ยสิกันยานะครับกันยานะครับ ก็คือมามันปกคุ้มเบิดแล้วนะครับตัวนี้ปลูกใหม่นะครับเพราะว่ามันปลูกบ่เกิดนะครับไถปลูกใหม่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้มารอบนี้นะครับ สูงนะครับ เพียงข้อแล้วนะครับ พี่น้องบูไปบ่ได้เลยนะครับ แต่ว่าที่ช่วงที่เพิ่นอ่ามันที่บ่เกิดมันอาจจะมีช่วงแดดส่องถึงมันก็สิมีแน่นิดหน่อยนะครับก็บ่เป็นหยังเฮาก็ใส่อ่าน้ำนะครับ เอาปุ๋ยยูเรียมาผสมฉีดนะครับ ตายเบิดนะครับ ตายเรียบนะครับจังลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องถ้าเฮาปลูกให้มันใหญ่ไวมันก็จะคุ้มร่องได้เร็วขึ้นนะครับผู้ใดเพิ่นก็สิถามอยู่แล้วล่ะว่านะครับว่าเอาปุ๋ยหยังฉีดนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับยี่ห้าห้าห้านะครับแต่ว่าตัวนี้ใส่ทุ่งเศรษฐีฉีดนะครับ มันก็สิพุ่งยอดที่พุ่งใหญ่นะครับใหญ่เร็วโตเร็วนะครับ หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดสูตรยี่สิบห้าห้าห้านะครับเลียใบก็ได้ หรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับซอยถาดอาหารนะครับเล่งต้นเล่งใบเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นใหญ่เร็วนะครับ ตัวนี้ก็ซอยเสริมนะครับให้อาหารทางใบเพิ่นเพิ่นสิมีการเจริญเติบโตได้ดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพิ่นก็ได้น้ำได้ปุ๋ยก็ใหญ่เร็วนะครับ พี่น้องสำหรับแปลงนี้ก็คือสิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดภารกิจในการกำจัดหญ้านะครับ แสดงว่าหญ้านี่ขึ้นบ่ทันแล้วนะครับ พี่น้องหญ้าขึ้นบ่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าก็สิเก็บเล็กๆน้อยๆตรงที่แดดส่องถึงแค่นั้นนะครับ ผมนี่ครับเบิ่งใต้ร่องนะครับส่องไปบ่มีหญ้านะครับ ถ้าเพิ่นได้ขึ้นคุ้มแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ พี่น้องอ่ามีเทคนิคดีๆก็มาบอกพี่น้องนะครับ แต่ว่าอย่ารีขามนะครับให้ฟังไปจนจบนะครับจังสิเข้าใจนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นะครับก็จะบ่มีแต่ว่าก็สิมีแน่ช่วงนี้นะครับช่วงที่หญ้าเพิ่นอ่าระยะห่างที่เพิ่นบ่เกิดแน่ต้นหนึงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้แดดส่องถึงก็ยังมีหญ้าอยู่นะครับ นิดหน่อยแต่ว่าก็เอาปุ๋ยยูเรียมาผสมใส่น้ำละลายน้ำแล้วก็ฉีด เก็บงานแค่นิดหน่อยคือจบครับไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าแล้วนะครับอ่าครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ